ความล้มเหลวในการทำเกษตร มีอะไรบ้าง วันนี้เกษตรกูเรียนรู้ไปด้วยกัน จะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่โหมดความฝันและความจริง ในการทำเกษตรกันนะครับ
สวัสดีครับ การทำเกษตรมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ แค่คิดน่ะมันง่าย แต่ถ้าจะลงมือทำแล้ว มันต้องตั้งใจจริงๆ ถึงจะรอด คิดจะทำเกษตร อย่าทำตามกระแส แต่จงทำเพราะตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จนั้น ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย หรือจบหลักสูตรการเรียนการศึกษาทางด้านการเกษตรมา แต่เป็นเพราะเขาตั้งใจใส่ใจและใฝ่รู้ ศึกษาหาข้อมูลอย่างจริงจัง
บ่อยครั้งที่เกษตรกูผิดพลาด ในการลองผิดลองถูก และมันนำมาซึ่งความเสียใจของตัวเราเอง ต้นไม้หนึ่งต้นที่ใช้ระยะเวลาปลูกนานนับปี ต้องมาตายลงอย่างช้าๆ ต่อหน้าต่อตา โดยที่เราเองนั้นไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย เกษตรกูขอบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่า ความฝันกับความจริง แตกต่างกันลิบลับ ในความฝันฉันเป็นได้ทุกสิ่ง แต่ในความจริงฉันอาจทำได้เพียงแค่ฝัน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นตาชั่งทางความคิด สำหรับคนที่คิดจะทำเกษตรแบบตามกระแส ขอแนะนำนะครับว่า ควรศึกษาให้เข้าใจก่อนว่า ต้นไม้หรือพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่พูดไม่ได้ เราต้องเข้าใจเขา เรียนรู้เขา สังเกตเขา เมื่อไหร่ที่เรารู้จักเขามากพอแล้ว เมื่อนั้นค่อยลงมือทำอย่างจริงจัง และมุ่งมั่นจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เกษตรกูขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในการเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆ ไม่ว่าจะทำเกษตรหรือเป็นพ่อค้าแม่ขาย ที่โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบ ไปทุกหย่อมหญ้า บันไดก้าวแรกนั้นสูงเสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เราก้าวผ่านมันมาแล้ว ที่เหลือก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ขอบคุณครับ